บรรยากาศยามเช้าตลาดนัดไทยลาวเปงจานอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ ตลาดใหญ่ครับตลาดนี้ครับ อยู่ตามริมทางเส้นทางจาก หนองคายจะไปจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้องโอ้ ไข่เข้าไข่ลูกพี่น้องครับ ไม้ละ10 บาทพี่น้องครับโอ้ยหอมขนาดพี่น้องเลย ขายดีขนาดเลยครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ นักท่องเที่ยวครับพากันมาต่อซื้อ ไข่ลูกครับพี่น้อง ไข่ลูกก็มีไข่ปิ้งก็มีครับร้านนี้นะ เมนูไข่ลูกไข่ข้าวครับตลาดนัดไทยลาว เปงจานอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับตลาดนี้อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยครับอยู่ตรงข้ามกับแขวงบริคำไซครับพี่น้อง เป็นที่ตลาดหนึ่งที่น่ามาเที่ยวชมสินค้าอาหารพื้นบ้านของป่าธรรมชาติครับ โอ้ทิพเข้าพี่น้องครับป้าโถ ทิพเข้างาม
ตัวนั้นเท่าไรก็80
ตั้งขายเนื้อหมูแล้วก็พวก ผักกระเดาครับพี่น้องร้านนี้ครับ ข้าวครับพี่น้องข้าว
มันไม่ขนมของเล่นนี่นะลูกบังไฟจูดปึ๊บปึ๊บ
สวัสดียามเช้าผมแม่โขงออนทัวร์ทริปนี้พามาออนทัวร์อีสานตอนบนครับหน้าหนาวเราหากินอาหารธรรมชาติทางจังหวัดบึงกาฬหนองคายพี่น้องมีทุกเช้าวันอาทิตย์พี่น้องครับของป่าของแซ่บอาหารตามฤดูกาลจากแขวงบริคำไซบึงพัก สะแงงสดๆเลยพี่น้องครับกินหอมหอมพี่น้องครับ แนวใส่มกหน่อไม้แกงหน่อไม้แซ่บพี่น้องอู้ผักหลายพี่น้องบรรยากาศนะ ทางประเดกแมงจีซอนครับร้านนี้นะ
ซอยได้จ้าเด้อผักงามๆค่ะ
สดๆเลยพี่น้องแมงจีซอนนะครับคักขนาดเลย แมงจีซอนครับพี่น้อง
ขีดเท่าไหร่3 ขีด 100น่ะ เอา3 ขีด
ปลาน้ำโขงครับปลาในใหญ่แล้วก็มีพวกปลาสวายปลาย้อนพี่น้องครับร้านนี้นะนี่ ตัวใหญ่เลยครับ ครับ อันนี้เนื้อปลาตองมั้งครับอันนี้ โอ้เนื้อปลาตองพี่น้อง เนื้อปลาตองแล้วก็มีปลาบูครับพี่น้องครับร้านนี้นะ มาข้าวโพดต้มครับร้านนี้ครับ เมล็ดพันธุ์ผัก10 บาทพี่น้องต่อถุงหนึ่งครับ ทางขายข้าวปุ้นครับเส้นข้าวปุ้นพี่น้อง หนังงัวบ่ครับวันนี้ โอ้หนังงัวต้มแล้วพี่น้องเอ้ย เมนูอาหารพื้นบ้านครับ ตลาดใหญ่มากเลยครับพี่น้อง ก็มาเที่ยวกันได้ครับอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีมีทุกเช้า วันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ อาหารเช้าครับพี่น้องครับอันนี้มกยังครับอันนี้
มกปลาเนื้ออ่อนจ้าบ่มีก้างบ่มี
อ๋อนี่ขายอยู่ไหนครับอันนี้
มกละ50
โอ้แต่แซ่บเนาะครับเนาะแก้เบอร์นะครับมกหนึ่งครับ มกปลาได้อ่อนเนาะปลาสวายเนี่ยวะครับปลาเพาะนี่วะ
ปลาลิงจ้ะบ่แม่นสวาย
โอ้ปลาลิงเนาะ50 บาทต่อชุดหนึ่งครับโอ้ได้หลายเนาะแม่ค้าเนาะเอาให้ผมเลยครับตัวนี้ครับชุดหนึ่งครับพี่น้องเจอของแซ่บที่ตลาดนัดไทยลาวเปงจานพี่น้องมกปลาเนื้ออ่อนครับเพิ่นขายมกละ50 บาทได้หลายๆพี่น้อง อันนี้มันยังครับอันนี้นะนี่มันยังนี่
สมใส่สม
โอ้ พี่น้องครับส้มไส้ส้มไข่ปลาพี่น้องครับเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องร้านนี้ครับเด็ดเลยครับแม่โขงออนทัวร์ครับ
ร้านนั้นนะก็ทัดไปออกดอกซ้อมออกดอกซ้อมพอดีเลย เรียกค่อยซื้อมา
กลัวบ่ออก
เอาครับเงินครับแม่ค้า เมนูปลาส้มแล้วก็มีพวกมกปลาพี่น้องร้านนี้ครับข้างขนาดเลย
มัมก็มีเด้อ
มั่มยังมั่มปลาดิวะ
บ่จ้ะมัม
บ่ถึงว่ามั่มปลาบ่แม่นเนาะ
จ้า
โอ้นี่บ่ครับมั่มปลา
อันนี้มั่มปลาอันนี้ไส้มั่มปลาส้มไส้ปลาช่อน
โอ้อันนี้คือส้มไส้ปลาข้อเนาะ
อันนี้ส้มไข่จ้ะ
ส้มไข่พี่น้องครับ
อร่อยมาก
ครับโอ้เด็ดๆเลยครับพี่น้องครับนี่คือสุดยอดอาหารพื้นบ้านของชาวเปงจานอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายพี่น้องครับ โอ้คักหลายพี่น้องครับขอบคุณครับผม ลองแนวกินปลาแห้งครับพี่น้อง8 โมงเช้าครับ กับบรรยากาศครับพี่น้อง ได้เมนูแรกครับพี่น้องของแซ่บเลยมกปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้องปลาลิงเพิ่นว่าหาหน้าเพิ่นแซ่บปลานี่ครับพี่น้องมันบ่มีก้างแล้วก็มันมากินแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ หางวัวครับหางวัวเอาไปยังกินครับอันนี้ไปซุปนี่วะซุปหางวัวเนาะโอ้ครับ ต้มซุปหางวัวพี่น้องครับเมนูแซ่บเลย
ไหนค่ะ จานน้อย20 บาทจานใหญ่40ค่ะอันนี้
โอ้3 บาทกับ40 บาทต่อจานหนึ่งพี่น้องกุ้งฝอยครับ ก้อยก้อยก้อยแก้มเราขาวพี่น้อง <laughs> อู้ปลาพี่น้องสดๆเลยครับอันนี้ปลายังครับอันนี้
ปลาสลิด
ปลาสลิดบางบัวบ่ปลาไซนี่
ปลาสลิด
ปลาสลิดน้ำคลองนี่บ่
น้อง
<laughs> ครับผม <laughs> อู้ปลาพี่น้องหลายแห่งครับ บรรยากาศครับเช้านี้ครับพี่น้องอากาศเย็นๆครับมาลองหากินอาหารพื้นบ้านครับ ของป่าอาหารตามฤดูกาลไทย จังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับกุ้งครับกุ้งสดเลยพี่น้องหลากหลาย ปลาหลายครับมีทั้งปลาเก็ดแล้วก็ปลากดแล้วก็มีปลานางข้างในครับพี่น้องร้านนี้ครับ
มีน้ำหมด
เอียดตัวเป็นใหญ่เลยครับพี่น้องขนาดนั้น
มันก็มีเนื้อเหมือนนี่ นี่หัวอันนี้แหละ หัวปลาตอง
ปิ้งปลาครับทาเกลือครับพี่น้องเจียวมะกอกแซ่บๆเลยพี่น้อง อันนี้ปลายังครับปลาข้อบ่ครับมันนี่
ปลาข้อค่ะปลาข้อปลาปากปลาน้ำโขงค่ะปลาอ่อนค่ะ
โอ้ปลาข้อปลาปากปลาน้ำโขงเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บมุกปลาก็มีครับพี่น้องมุกไข่ปลานะนี่
ตลาด ปลาก็มีหมกปลาน้ำโขงค่ะปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ครับ นี่คือร้านขายปิ้งปลาที่ตลาดนัดไทยลาว เปงจานครับพี่น้อง
มี100มี80มี50 60มีทุกราคาค่ะ
โอ้เด็ดๆเลยพี่น้อง
5ขึ้นไปค่ะ
แล้วย่างปลาย้อนนี่ขายยังไงครับ
ปลาย้อนไม่ละร้อยค่ะ
โอ้พี่น้องครับแซ่บๆเลยพี่น้องปิ้งปลาครับพี่น้อง
ปลาสดก็มีค่ะ
ปลาข้อปลาย้อนปลาเพาะพี่น้องปลาปากครับ คนขายนะครับพี่น้อง โอ้ปลาพี่น้อง ปลาสดครับปลาปากไงครับพี่น้อง ปลาปากหนังเข้มพี่น้องร้านนี้นะ ต่อคุ้มครับร้านนี้ครับ เก็บตะกร้าเลยครับต่อนะ อันนี้มาคอใบเข้าแบบยังโบต้มซุปครับพี่น้องตัวนี้นะครับ มาคอใบเข้าพี่น้อง แล้วก็มีพวกขี้เสียดหนังเข้มพี่น้อง แมลงทอดครับ ชุดละ20 บาทพี่น้องร้านนี้นะ น้องวัวออกอันนี้โลเท่าไหร่ครับแม่ค้าครับ
350ค่ะ
350 บาทต่อโลครับน้องวัวออกครับพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศของเสาร์มื้อนี้ครับพี่น้องบึงคนมาหาซื้อของกินหลายแห่งครับ นี่คือที่สุดยอดหนึ่งตลาดที่บ่ควรพลาดสำหรับคนที่มักเที่ยวตลาดนัดของป่าอาหารไทยกับลาวครับพี่น้องครับทั้งข้าวจี้ทั้งมกไข่ปลาปิ้งไก่ปิ้งตับพี่น้องร้านข้างๆกันนะครับ ส้มปลากระลายครับพี่น้องไม่ได้แนวแซ่บๆเลยครับ อันนี้คือบรรยากาศทางเข้าของตลาดครับพี่น้อง ปลาหมึกย่าง10 บาทครับ ปลาหมึกย่างไส้กรอก ไข่หมึกบ่ครับวันนี้โอ้ไข่หมึกเนาะอันนี้ไข่ยังไงครับ
ไม้ละ10ค่ะ อันนี้ไม้ละ10
อ๋อเอามาซิมเอาซิมสองไม้ครับ ไข่หมึกครับมันแซ่บคือไส้กรอกอยู่บ่ครับ คนละอย่างเนาะเอาซิมเบิ้งครับสองไม้ครับเมนูอาหาร ไข่หมึกครับพี่น้องไข่หมึก
ไปเลย บองจ้างมา
บรรยากาศครับพี่น้อง
นี่มาอยากได้ปลาคอเลย
อากาศเย็นแห้งครับตอนนี้นะ ร้านค้าขายดีทุกร้านเลยครับพี่น้องทั้งโรตีก็ขายดีพี่น้องพวกอาหารพื้นบ้านก็ขายดีครับ ขายเจียวเนาะ เจียวมังเพชรเนาะโอ้เจียวมังเพชร กุ้งแห้งครับพี่น้องอันนี้ส้มปลาเนาะ
ปลาน้อย
ส้มปลาน้อยส้มปลาใหญ่บ่มีบ่ครับ
ปลาน้อยอยู่ทางนั้น
<laughs> โอ้ครับผม <laughs> ส้มปลาเจียวครับพี่น้องอันนี้ขายถุงเลยนะครับนี่
10 บาทจ้า
อันนี้ก็10บ่ครับ
จ้า
เอาครับซื้อซอถุงหนึ่งครับ อันนี้มันแซ่บครับนี่ทานไหมนี่
อันไหนก็แซ่บเหมือนกันมักอันไหนก็แซ่บ
อันนี้มันเจียวยังนี่นะ
แจ่วปลาแดก
เอาเจียวปลาแดกได้แซ่บกว่าครับ
แจ่วปลาแดกสุกแล้วเด้อนี่เด้อ
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
หากินอาหารเช้าที่ตลาดนัดไทยลาวเปงจานพี่น้องเจอของเด็ดแล้วครับ มกไข่ปลากับเจียวครับพี่น้องเดี๋ยวหาซื้อปิ้งปลามากินเพิ่มครับพี่น้อง นี่คือสุดยอดตลาด อาหารพื้นบ้านครับพี่น้อง ทั้งปลาแห้งส้มปลาน้อยปลาต้อน แล้วก็มีพวกเนื้อปลาที่เพิ่นเกือบแล้วครับพี่น้อง ข้าขนาด
อุ้ยได้หลายได้จ้ะอันนั่นเครื่องโลกสิก็ได้หลายเพราะมันบ่มีกระดูก
ปลานางรถที่บ้านครับแม่ค้าครับปลานางไงนะ โอ้เด็ดๆเลยพี่น้องนี่ ปลางามๆเลยครับพี่น้อง เย็นครับ ปลาผลิตละกุ้งแม่พี่น้องลายขนาดครับอันนี้กุ้งน้ำคอมั้งครับกุ้งยังไงนี่นะ
กุ้งหนองเฮาน้องกุ้งหนองคอนเฮา
กุ้งนองโอ้หลายเนาะครับเนาะ
ค่ะ กุ้งหนองคอนเฮากุ้งธรรมชาติเฮาใส่อีหลงกุ้ง
กุ้งฝอยพี่น้องครับ ครับใส่อีลงกุ้งพี่น้องเลย มาทางนี้กุ้งฝอยลายแห้งครับพี่น้อง
เออ เอาไม่เอา
ผักสดครับมัดละ10 บาทผักกาดฮ่องเต้ผักกาดสร้อย <laughs> มะกอกพี่น้องมะเขือเหลืองครับมาใส่ซุปปลาน้อยให้นะ ปลาส้มต้นครับ ปลาส้มต้นครับ ปลาข้าวจี้พี่น้องครับตอบบักใหญ่ครับพี่น้องผมนะอู้เฮ็ดได้จริงเมื่อขายไหมค้าครับ <laughs> อันนี้ขายเมื่อตอนนี้ขายจากไหนครับสินะ
100ค่ะ
อู้ร้อยหนึ่งน้อยเนาะพี่น้องป้าโถ ข้าวจี้ปาร์ตี้ครับชิ้นละ100 บาทต่อบักชิ้นบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ โอ้พี่น้องเห็นยังไงครับ อาหารทะเลครับ กุ้งจานละ100 บาทครับ กุ้งทะเลพี่น้อง แล้วก็มีพวกผักหวานป่าเห็ดบดแล้วก็เห็ดเฟืองครับพี่น้อง
สิเบิดก่อน
สดๆเลยครับอาหารครับ ซีนงัวน้อยครับ ซีนงัวน้อยแล้วก็มีน้องงัวครับร้านนี้ครับพี่น้อง โลละ240 บาทครับซีนงัวนะ ปลาเผาครับชุดละ160 บาทครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้องเป็นปลาเลี้ยงตามประจำน้ำโขงครับกินแซ่บพี่น้องปลาเผาปลาจากน้ำโขงนะพี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ร้านขายต้มเปื่อยครับพี่น้อง บรรยากาศคักขนาดพี่น้องครับใครมักจะซี่กับมารอได้กันได้ครับพี่น้องมีทุกเช้าวันอาทิตย์ที่ตลาดนัดไทยลาว เปงจานอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับเช้าวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเบิ่งคนมาหาของกินครับ